สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากพระไตรปิฎกมาคุยกันเอ่อชื่อพระสูตรว่ามหาสีหนาทสูตรนะครับ เป็นเรื่องตอนที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตอบโต้คำกล่าวหา
ค่ะ
จากอดีตสาวกท่านหนึ่ง ชื่อสุนักขัตตะลิชวีบุตร คือเขากล่าวหาว่าเอ่อพระองค์เนี่ยไม่ได้มีญาณทัสนะอะไรที่วิเศษเหนือมนุษย์เลย
อือหือ
และธรรมะที่ทรงสอนก็แบบว่ามาจากการคิดตรึกตรองเอาเอง
ค่ะ แต่เขาก็ยอมรับอยู่อย่างนะคะ
ใช่ครับครับ เขายอมรับว่าธรรมะนั้นดีจริงนำไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้จริง
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งตรงนี้เองที่เป็นจุดเริ่มให้พระพุทธเจ้าต้องทรงแสดงสิ่งที่เรียกว่าเอ่อกำลังของพระองค์ หรือทศพลญาณกำลังสิบประการที่ทำให้ท่านกล้าประกาศธรรม เหมือนเหมือนสิงโตคำรามอะค่ะ ที่เรียกว่าบรรลือสีนาฏ
อ๋อบรรลือสีนาฏเสียงคำรามของราชสีห์
ค่ะ ยืนยันว่าไม่ใช่แค่การคิดเอาธรรมดาธรรมดาแน่นอน
นี่แหละ ที่เมืองเวสาลี
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็นำความมากราบทูลพระพุทธเจ้า
แล้วพระพุทธเจ้าทรงว่าอย่างไงบ้างครับตอนได้ยินเรื่องนี้
คือพระองค์ทรงมองว่าคำพูดของสุนักขัตตะเนี่ย ซึ่งพระองค์ตรัสว่าเป็นโมฆะบุรุษนะคะนะคะ
บุรุษเปล่า
ค่ะ ผู้ว่างเปล่าจริง ๆ กลับเป็นการยกย่องพระองค์แบบไม่รู้ตัว
อ๋อเพราะเขายอมรับผลของธรรมะ
ใช่ค่ะ ว่านำไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้จริง แต่พระองค์ก็ชี้ว่าสุนักขัตตะเนี่ยเอ่อยังห่างไกลมากที่จะเข้าใจคุณสมบัติจริง ๆ ของตถาคต
คุณสมบัติที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น ความเป็นพระอรหันต์ที่สิ้นกิเลสแล้วจริง ๆ หรือพวกความสามารถพิเศษอย่างอิทธิวิธี
การแสดงฤทธิ์ต่าง
ค่ะ หรือทิพโสตหูทิพเจโตปริยญาณ การรู้ใจคนอื่นอะไรแบบนี้
ๆ อือหือ ซึ่งคนทั่วไปคงเข้าใจยาก
แน่นอนค่ะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย
แล้วแล้วตรงนี้เองใช่ไหมครับ ที่นำไปสู่เรื่องกำลังสิบประการหรือทศพลญาณที่ว่า
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก เป็นเหตุผลที่ทำให้พระองค์ทรงองอาจมากในการประกาศธรรม
มีอะไรบ้างครับที่เด่นๆในกำลังสิบประการนี้
ก็มีหลายอย่างนะคะที่สำคัญสำคัญก็เช่น อย่างแรกเลย การรู้ฐานะและอาฐานะ
ฐานะอาฐานะคืออะไรครับ
คือรู้ชัดเลยว่า อะไรเป็นเหตุให้เกิดผลอันนี้ อะไรไม่ใช่เหตุ เหมือนเข้าใจกฎธรรมชาติแบบทะลุปรุโปร่งเลยค่ะ
โหลึกซึ้งมากครับ ไม่ใช่แค่คิดตามเหตุผลธรรมดา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกรรมวิปากญาณ คือรู้เรื่องวิบากกรรมทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ว่าทำอะไรแล้วส่งผลยังไง
อันนี้ก็ก็เหนือการคาดเดาไปเยอะเลย
มากค่ะ แล้วก็มีอีกอย่าง ปุพเพนิวาสานุสติญาณ
ระลึกชาติได้
ค่ะ ระลึกชาติในอดีตได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็จุตูปปัตติญาณหรือตาทิพย์
เห็นการเกิดการดับของสัตว์ตามกรรม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออาสวัคยญาณ
ปัญญาที่ทำให้สิ้นกิเลสอาสวะต่าง
ค่ะ คือรู้แจ้งอริยสัจสี่จนทำลายกิเลสได้หมดสิ้น กำลังทั้งหมดนี้แหละค่ะ ที่เป็นเครื่องยืนยันความรู้แจ้งที่เหนือกว่าการตรึกตรองธรรมดา
ชัดเจนเลยครับ ฟังแล้วก็อื้อหือเป็นความรู้แจ้งจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดเอา นอกจากกำลัง สิบ อย่างนี้แล้ว มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ คือเวสารัชญาณหรือความแกล้วกล้า ความไม่หวั่นไหวอีก สี่ ประการ ที่ทำให้ไม่มีใครมาทักท้วงพระองค์ได้โดยชอบธรรมเลย
มีอะไรบ้างครับ สี่ อย่างนี้
ข้อแรกคือ ท่านทรงยืนยันได้เต็มที่ว่าทรงเป็นสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองจริง
อือหือ ข้อสองแล้วครับ
ๆ ข้อ สอง คือทรงยืนยันได้ว่าอาสวะกิเลสทั้งหลายเนี่ยสิ้นไปหมดแล้วจากพระองค์
ครับผม
ข้อ สาม คือ สามารถชี้แจงได้ชัดเจนว่าธรรมะแบบไหนเป็นอันตราย เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ
แม่นยำเลย
ค่ะ และข้อสุดท้ายสำคัญมาก คือยืนยันว่าธรรมที่ทรงสอนเนี่ยมันนำผู้ปฏิบัติไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้จริงแท้แน่นอน
โห ครบถ้วนเลย ทั้งกำลังทั้งความแกล้วกล้า มีหน้าถึงเรียกว่าบัลลือสีหนาท
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเนี้ยรวมกันทำให้การประกาศธรรมของพระองค์มีพลังมาก
ในพระสูตรนี้เหมือนจะมีการย้อนไปเล่าถึงเอ่อประสบการณ์ก่อนตรัสรู้ด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าเข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงเล่าถึงช่วงที่ทรงบำเพ็ญสิ่งที่เรียกว่าทุกขกริยา
ๆ การทรมานตน
ค่ะ แบบสุดๆเลย มีการบรรยายภาพชัดมากเช่น อดอาหารอย่างหนัก จนร่างกายผอมมาก เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ท่านเปรียบว่าตะโพกเนี่ยเหมือนรอยเท้าอูฐเลย หนังท้องก็แฟบไปติดกระดูกสันหลัง
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ
ค่ะ หรือการไปอยู่ในป่าคนเดียว เผชิญความกลัว ความน่าสะพรึงกลัวต่างๆ นานา
แล้วการที่ทรงเล่าเรื่องนี้มันมีความหมายยังไงครับ เหมือนกับจะบอกว่าลองมาหมดแล้วเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือท่านต้องการจะชี้ให้เห็นว่า แม้แต่ทางที่มันสุดโต่งมากๆ แบบนั้นน่ะ ท่านก็ผ่านมาแล้ว และรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ทางตรัสรู้เลย
อ๋อ เพื่อยืนยันว่าทางที่ถูกคือปัญญาไม่ใช่การทรมานร่างกาย
ถูกต้องค่ะ ปัญญาญาณที่เกิดจากการตรัสรู้ต่างหากคือทางออกจากทุกข์ที่แท้จริง ไม่ใช่การทรมานตนแบบนั้นเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากทำให้เห็นค่าของปัญญาชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
มีอีกนิดนึงค่ะ ตอนท้ายๆที่น่าสนใจคือ พระองค์ตรัสว่า ตอนนั้นน่ะพระชนมายุ แปดสิบ แล้วนะ
ครับผม แปดสิบ พรรษา
แต่สติปัญญาความจำความสามารถในการแสดงธรรมต่อปัญหาต่างๆ อย่างเรื่องสติปัฏฐานสี่เนี่ย ยังแจ่มใสมากไม่ได้เสื่อมถอยไปตามวัยเลยแม้แต่น้อย
โห สุดยอดจริง ๆ ครับ สรุปแล้ว มหาสีหนาทสูตรนี่ก็คือการแสดงให้เห็นเลยว่า ความมั่นใจความองอาจของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้มาจากเอ่อความเชื่อลอยๆ หรือการคิดเอาเองนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มาจากกำลังคือความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะอย่างสมบูรณ์ บวกกับประสบการณ์ตรงที่ลองมาหมดแล้ว แม้แต่ทางที่ผิดสุดๆ อย่างทุกรกิริยา
ใช่ค่ะ มันคือความรู้ที่เกิดจากปัญญาและประสบการณ์จริงล้วนๆเลย แล้วก็มีเกร็ดปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือมีพระรูปหนึ่งชื่อพระนาคสมาละ ตอนนั้นทั้งถวายงานพัดอยู่
ครับ
พอได้ฟังธรรมบรรยายนี้จบ ท่านก็เกิดอาการขนลุกขนพองขึ้นมาเลย
โหขนลุกเลย
ค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงตั้งชื่อพระสูตรนี้ไว้อีกชื่อว่า โลมหังสนปริยาย
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าธรรมบรรยายที่ทำให้ขนลุกชันนะคะ
โลมหังสนะปริยาย
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่าสำหรับพวกเราในยุคนี้ แง่มุมไหนของกำลังต่างๆ ของพระพุทธเจ้าหรือเรื่องราวที่ท่านเล่าเนี่ย ที่อาจจะยังทำให้เรารู้สึกทึ่งหรือเอ่อขนลุกได้เหมือนกับพระนาคสมาละในวันนั้นบ้าง